เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับพวกผมใน Roblox นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น map PURGATORY กันครับซึ่งเป็น map ที่ผมเห็นแล้วก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าคนเล่นไม่ค่อยมีเลยนะครับที่ผมดูล่าสุดก็เล่นแค่ 300 คนเองนะครับแต่เป็น map ที่ เล่นแล้วค่อนข้างสนุกเลยนะครับ เป็น map แนว Hack and Slash นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่เริ่มมาแล้วก็ โอ้ยทำไมเสียงเพลงมันดังจัง ขออนุญาตปิดเพลงนะครับ โอเค นี่นะครับก็จะเป็นแนวผ่านด่านนะครับ โดยการหลบ ผมไอ้นี่ ผมลืมวิธีเล่น โอเค เราก็จะมี skill ต่างๆนะครับ ในการโจมตีคู่ต่อสู้ อุ้ย นี่เอฟเฟกต์ก็ สวยนะครับ ที่การเล่นก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็พอเราผ่านแต่ละ wave นะครับเราก็จะมีการอัปเกรดพลัง แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะอัปเกรดอะไรนะครับ แต่ผมจะอัปเกรดเป็น power กันแล้วกัน เอา damage มาก่อนนะครับ เพราะว่า skill เราก็มีแค่นี้แหละนะครับ แต่ว่าพวกอุ้ย มอนจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับในช่วงท้ายๆเห็นแล้วมันก็จะมี monster แบบแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะสามารถ heal ให้ตัวอื่นได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี skill เยอะไอตัวใหญ่นี้ก็ถึกนะครับ แถมตีแรงด้วย จัดการไป โอเค รอบแรกๆนี่ก็จะยังง่ายอยู่นะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไร ตัวหลังๆนี่จะค่อนข้างยากเลยนะครับ เพิ่มเลือดตัวเองก่อน โอ้ตอนนี้ก็มีแจ้งเตือนนิดหน่อยนะครับว่าเน็ตกาก นะเพราะว่ากากจริงครับ ดูจาก ค่า ping ได้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ monster ตาดำๆแบบนี้คือเป็นตัว corrupt นะครับ คือเขาจะค่อนข้าง damage แรงกว่าตัวอื่น แต่ก็ผมก็ไม่เคยโดนมันโจมตีเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันขนาดไหน เหล็ก โอเค ดีเลยครับ ก็คือ เพิ่ม damage ของเรานะครับ ไป4แล้วก็ damage ที่เราได้รับนะครับ จะโดน delay ไปทั้งหมด3วิ คือโดนอยู่ดีนะครับ แต่ว่าจะ delay การรับ damage เอ้ย หรือว่า damage อ๋อ ไม่ใช่ เป็น damage ที่เราทำผมนึกว่าหมายถึงว่า damage จาก ตัวศัตรู ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่ delay damage นิดหน่อย มันอาจจะ ดูน่ารำคาญนิดนึงนะครับ แต่ว่าการที่แลกกันที่ damage เราแรงขึ้นก็โอเคอยู่ โอ้โห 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 โดนอีกแล้ว อือหือ โอ้ย มันเต็มไปหมดเลย ไอ้พวก monster โอ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะมากเลย แล้ว damage ผม delay ซะด้วยมัน เนี่ยมันฆ่าไม่ตายทันทีนะมันต้องโอ้โห โอเครอไป3 วิ เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวนี้มานะครับฮิวเลือด10ทุกๆ wave อ่ะ แล้วก็ รอบที่5นะครับมันจะมีบอสออกมาซึ่งก็ ค่อนข้างยากนิดนึง เป็นบอสตัวใหญ่ การไป ปุ๊บ ตีไปเลยครับเพราะว่าบอสนี่ถึกมาก แต่จริงผมก็ผ่านมาได้สุดแค่ตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ผ่านไปมากกว่านี้เลย อุ๊ย ตีไปครับตีไป อุ๊ย โอเคบอสเข้าเฟส2นะครับตอนนี้ อุ๊ยโอ้ย มันก็จะโหดขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่ อุ๊ย อุ้ยหลบก่อน โอ้ยโอ้โห หลบ โอเค น่าจะตายแล้วมั้ง โดด2 ครั้ง โอ้โหเกือบตายนิดเดียวรอไปครับน่าจะตายแล้ว เรียบร้อย โอเคมาด่านที่6เลือก Second Wing ถ้าตายจะได้รับโล่แล้วก็ฮิว10เหรอ ผมเอาเป็น Giant Slayer แล้วกัน ก็จะทำ damage เพิ่ม1นะครับทุกๆเลือดที่มากกว่า40ของศัตรู มันก็ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงอะไรอ่ะไว้ไง โอ้โห ตัวนี้ตัวฮิว โอ้ โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว มันจะการตัวเวทมนต์ก่อนนะครับเพราะมันโอ้โห อันนี้ศัตรูที่แข็งแกร่งอุ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรโอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนได้ไงเนี่ย น่าจะตายแล้วมั้งโอ้ย โอเค โอ้โหอันนี้คืออะไร เต่า ได้รับเลือดเพิ่มขึ้น100แต่ว่า เราจะเดินช้าลงเหมือนเต่าไม่เอาครับ ไม่ไหว เอาเป็นนี่แล้วกันเดินไวขึ้น โอเค โอ้ โหแล้วมาอย่างเยอะ มาเยอะเกินมาเยอะเกินเดี๋ยวก่อน โอ้ย อือหืออือหือ แล้ว damage เราดีเลยแต่เอ้ยตัวอะไรอะ โอ้หลบได้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาเต็มเลยทีนี้ อย่างเยอะ โอเคตายแล้วเหลือตัวนี้ มันโอ้โห เฮ้ยหายตัวได้เหรอไอตัวนี้ เอ้าเดี๋ยวกันนะทางนี้ damage ผมก็ไม่มีทางโดนมาเลยดิ โอเคโดนแล้วต้องรีบตีก่อนที่มันจะหายตัวไปอีก โอ้โหอย่างโกง เออ โอ้รอบ8แล้วครับ หลบทุกครั้งที่เราหลบเราจะหลบได้อ๋อยิ่งหลบได้เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ตีข้างหลังเรา damage เพิ่มขึ้น5หลบนี่ยากไปหน่อยนะครับเอานี้แล้วกัน ตัดไปเข้าหลัง โอ้ย นี่นะครับนี่ตีหลังตีหลังเราออกเอฟเฟกต์ อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีหัวไอ้นี่ด้วยหัว noob อุ้ยระเบิดเหรอทำไมหน้าแดงอุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวฆ่าตัวฮิวก่อนครับมัน ไอ้นี่ มันฮิวกันไม่หยุดเลย โอ้โหแล้วมันเดินออกนอก map อะผมโอ้ย เนี่ยผมเดินตามมันไม่ได้อะเดินออกนอก map เดี๋ยว โอ้โห มัน โอ้ยมันมีหัวลายสีด้วย ตีหลังครับโอ้ย โอ้มันจะโดนอีก ไอ้พวกนี้ก็หลบไอ้นี่ก็หลบผมได้ตลอดเลยไอ้ตัววาร์ปเนี่ย ไปไหนล่ะ น่าจะโดนโอ้ไม่โดนอีก อุ้ยอยู่ใกล้ไม่ได้เลยเหรอตอนมาหน้าแดง อุ้ยหน้าแดงถอย โอเค น่าจะตายแล้ว เรียบร้อย damage เราแรงมากครับบอกเลย อันนี้ Dodge you remove อ๋อคือหลบได้เรื่อยๆ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรา อัพเป็นนี่แล้วกันเพิ่มเลือดอีก25ได้เลือดเยอะๆ โอ้ มาเยอะเลย โอ้โห นี่จัดการโอ้ยผมต้องจัดการในตัวเวทก่อน โอ้โหโอ้โห เยอะนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟันไปครับ damage เราแรงอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยมีจังหวะได้ตี โอ้โหโอ้โหติดอีก โอ้ โอ้ยมันหักมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหมันยังจะฮิวให้เพื่อนมันอีก มัน โอ้ โอ้ยเต็มเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้ หลบเยอะไปหมด โอ้โอ้ อันนี้ก็ไม่ตายสักที มันตัวใหม่ปะเนี่ยหรือตัวเก่าโอ้ โอ้มันอีกตัวหนึ่งผมก็นึกว่ามันทำไมไม่ตายสักทีไอ้ตัวนี้ โอ้ โอ้ยตัววาร์ปนี่แหละครับน่ารำคาญสุดละผมฆ่ามันยากอะ ปึ๊บ ถ้ามันตายได้ภายในทันทีมันก็ตายไปนานแล้วเลยครับแต่นั่นแหละ เพื่อแลกกับ damage นะสิครับ โอเค อุ้ยหน้าแดง ตายแล้วมั้ง เหลือไอ้นี่แหละทีเนี้ย โอ้โห เอาโผล่มา ตายแล้วครับ ตายเถอะ ขอร้อง โอเค wave สุดท้าย wave 10นี่จักรนอตเลือดเพิ่มอีก Damage เพิ่มขึ้น10แต่ว่าเราจะ ได้ damage มากกว่าเดิม2เท่าเลยเหรอ เพราะว่าเราไม่โดนตีอยู่แล้ว โอเคสู้กับพ่อมดเอ้า มาเลยพ่อมด อุ้ย ไหนแล้วอุ้ยโอ้โห โอ้แต่เราตีแรงมากโอ้โหโอ้โหหลบก่อน เอา ตีหลังครับตีหลังเอ้า ไม่เป็นไรเราตีหลังแรงมาก คือเราตีทีละ37ก็แรงมากเลยครับคือ เราแค่หาโอกาสจังหวะตีให้ได้ โอเคมันไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่บอสตัวนี้ ไม่เท่าไอ้ตัวแรกตัวนี้หลบง่ายอยู่ อุ้ย แค่ว้าไปว้ามาเฉยครับไม่มีอะไร อุ้ยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยว มีแบบมืดด้วยเหรอ เอ้าไปไหนแล้ว อุ้ยโอ้โหไว ไวโอ้โห หลบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ มันไวเกิน โอ้โห โอเคนะครับก็ ค่าศัตรู100ตัวจริงๆก็มีอัปเกรดอยู่นะครับ นี่อัปเกรดเลือดอัปเกรดการ heal อัปเกรด damage อัปเกรด speed แต่ว่าผมตอนนั้นไม่มีแต้มไงก็เลยไม่ได้อัพ โอเคครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ